สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับช่องพรานเห็ดป่าและผึ้งหลวงนะครับ
สวัสดีครับ
วันสวัสดีวันว่างๆครับผมวันนี้
อืมหลังจาก เสร็จภารกิจ ลงนาครับไปหว่านข้าวเรียบร้อย ก็เลยลอง เข้าป่าดูวันนี้ หลังจากที่หายหน้าหายตาไปตั้งหลายวันนะครับ วันนี้ ลองดูครับ มาดูพอดีมาเจอนี่ฮะ ดูครับ ตัวมิ้มเยอะแยะครับ ว่าจะลองเข้าไปดูมิ้มดู นี่ฮะตัวเยอะแยะเลยครับ เนี่ยเกสรเต็มขาเลยครับ เห็นบินเข้าไปป่าด้านนู้นฮะ ที่นั่งสังเกตดู เดี๋ยวลองเข้าไปดูข้างในครับไม่รู้ว่าจะมีน้ำหรือเปล่านะเพราะว่าผม <laughs> ช่วงนี้เจอมิ้มไม่ค่อยมีน้ำ เดี๋ยวไปดูครับ แต่ว่าเข้าป่าแถวบ้านผมเนี่ย สิ่งที่ขาดไม่ได้ก็คือตัวนี้นะครับ เข็มทิศครับเพราะว่าเป็นป่าป่าทึบนะครับพื้นที่ จะแบ่งเป็นโซนเป็นล็อกเป็นล็อกครับ พื้นที่แต่ละล็อกนี่ก็ประมาณสี่ห้าร้อยไร่นะครับ ถ้าไม่มีตัวนี้เนี่ยกลับบ้านไม่ถูกนะครับ <laughs> แถวบ้านผม กลับบ้านไม่ถูกหลายรายแล้วนะ <laughs> โอเคครับเดี๋ยวเข้าไปเจอกันข้างในเผื่อเจอนะครับสักสองสามลังสี่ห้าลังก็ว่ากันไป ไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่า <laughs> โมโมไปงั้นแหละครับโอเคครับ ด้านในแล้วครับ
เดี๋ยวเข้ามาก็มาเจอแล้วครับหนึ่งลัง
อืมเข้าท่า หัวน้ำก็อุ้มๆอยู่นะครับ
โอเคเดี๋ยวไปตัดให้ดูเลยครับ
อ่ารังใหญ่ อืม ก่อนอื่นแล้วต้อง จุดควันก่อนนะครับ ให้ผึ้งให้มิ้มเขาสะดุ้งนะครับ ถ้ามิ้มไม่สะดุ้งเราอาจจะสะดุ้งแทนนะครับ <laughs> อย่างนี้อันตรายเหมือนกันครับไม่ว่าผึ้งไม่ไม่ว่ามิ้มนะครับหน้านี้ พันปี
ของห่าง
แกครับ โอ้ยจะมีน้ำสักหยดไหมน้อเนาะ โอ้ อะไรเนี่ยเจอแต่ของแก่ๆ โอเคครับขึ้นไปดูข้างบนครับ ผึ้งสูงอายุ มิ้มมิ้มสูงอายุ <laughs> โอ้ เนี่ย ถ้าเป็นคนก็น่าจะแปดสิบแล้วครับ ได้เงินเดือนแปดร้อยแล้วมั้งเนี่ย โอ้โห จะเหลืออะไรไหมเนี่ย แงก โอ้ แป๊บหนึ่งนะครับ เจ้ามาคือเถ่าเท้ โอ้ย โอ้ยจับยังไงอ่ะ
ทำอะไร
ไปบ่ารับ โอ้ ฝีมือครับ นี่ครับ จับยัง
ฝีมือ ฝีมือฝีมือ
หล่นไหมครับ ลุ้นนะครับจะหล่นไหมครับ ไม่หล่นนะครับ
แล้วสวย
นี่ครับ สวยๆน้ำก็แห้งๆครับ ว้า
มันพูดจะทายหัวหน้านี่
อะไรครับ อืม ลงดีกว่า โอ้ นี่นะครับ <laughs> มีน้ำน้อยเดียวครับไม่เอาได้ขวาครับ <laughs> เนี่ยครับ ไว้ที่เดิมดีกว่าครับ โอ้ โอเค จะเอาไว้ตรงนี้นะครับ อืม ทีแรก นึกว่ามีหัวก้อนหัวน้ำนึกว่าจะมีน้ำนะครับมีน้อยเดียวครับไม่เอาดีกว่าครับ เดี๋ยวก็อยู่ตรงนี้นะครับ โอเคครับลง ขึ้นฟรีครับ โอเคครับเดี๋ยวไปหารังใหม่ดีกว่าครับ โอเคครับ สรุปแล้ว สามลัง น้ำไม่มีนะครับ กลับบ้านดีกว่าครับ ขอบคุณที่ติดตามนะครับ สวัสดีครับ
Despacito.